นะครับขณะที่ขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับ5นัดมี 6 คะแนน เกมล่าสุดของทั้งคู่ก็ กับบารอสทาเดลี่ครับ ส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับจิรวัฒน์ต่างชาติ
วันนี้ ชิมูระนะครับ โนโบรุชิมูระนักเตะญี่ปุ่นก็ได้ลงสนามเกมแรกเลยนะครับซีซั่นนี้เกมเริ่มครับท่าเรือบุกจากซ้ายไปขวานะครับ สภาพสนามก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับด้วยความที่ คืนมาสุพนันเบิ้ลสวยมากครับปกรณ์หลุดมาแล้วปกรณ์เปิดไปลูกนี้ชัดเรียบร้อยครับ 1-0 นะโอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่าลูกง่ายๆเลยครับของแฮมิลตันครับจังหวะครอสเข้ามาจากปกรณ์เปรมพัก
สอดมาสวยมากนะครับตรงนี้พื้นที่โล่งๆเลยแล้วเปิดแบบไม่จับไม่ล้ำครับยังอยู่ในลายไม่ได้ทันมองตัวข้างหลังนะครับโจชัวกอเมน มองแต่บอลที่อยู่ข้างหน้าแต่ว่าตัวหลังสองคนเลยครับแล้วเป็นคู่ศูนย์หน้าด้วยทั้งแฮมิลตันแล้วก็ทาเดลี่แต่เป็นแฮมิลตันเนี่ยแหละครับชาร์จเข้าไปด้วยเท้าขวา
ลองจิวเปิดคลอสไปเสาไกลจะให้ทวินไม่ถึง อ้าวได้ทวินครับจังหวะนี้ขวาจริงเลยครับว่าไปติดเซฟของสุเมธี
จะเคลียร์ตรงนี้ไม่ออกนอกกรอบครับ วินหัก
แย่แล้วครับธนบูลพลาดเบลนเนอร์ขโมยไปเบลนเนอร์ได้กดด้วยขวาลูกนี้ตีเสมอสำเร็จครับโอ้โห ความผิดพลาดของธนบูลเกษารัตน์ครับเสียประตู4
แล้วโดนแย่งจากเท้าเลยครับโอ้โหแล้วตามไม่ทันเฉลิมศักดิ์ก็อยู่ห่างนะครับ พยายามจะเข้ามาบล็อกมาขวางตรงนี้ก็ไม่ทันเหมือนกัน โอ้ดูครับตรงนี้ธนบุญ มัวแต่มองว่าจะจ่ายให้ใครดีครับ เบรนเนอร์รอฉกอยู่แล้วแล้วก็ฉกมาได้จริงๆครับ1-1ครับตามตีเสมอได้อย่างรวดเร็วเลยครับขอนแก่น
ลูกนี้เลยครับสุพนันท์โอ้โห แบ็คหลุดตำแหน่งไปเปิดลูกนี้โอ้โหแรงอีกครับ แม่เสาแรกแฮมิลตันเสาสองบาลอสแล้วออกมารับหลุดโดนไหมครับจริงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
มากดดันแต่ว่าตรงนี้โอ้โหแบ็กซ้ายหายครับสัมพันธ์ลอยขึ้นไป สุพนันท์พยายามจะเปิดไม่รู้จะเปิดให้ใครเหมือนกัน เพราะว่ามีอยู่2คนแล้วดูว่าตรงนี้โอ้ไปรับหลุดเองครับจิรวัตรแล้วบดินทร์ยิงฉลับ
ลุยสวนขึ้นมาก็ได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ปาดเข้าไปเสาสองโล่งๆจริงแล้วก็สกัดตรงเส้นประตูครับโอ้โห เกือบเป็น 2-0 ครับจังหวะของบดินทร์ผาลา
แต่ว่ากลายเป็นท่าเรือที่สวนขึ้นมาตรงนี้มองทางไกลโอ้โหให้สวยแล้วที่บดินทร์แต่ยิงเบาเกินไปครับแล้วโจชัวกอเมนไปคุมเส้นพอดิบพอดีเลยครับ โอ้โห
คือวันนี้สังเกตถ้า ปกรณ์ ยัดมาตรงนี้ชิงแล้วหลุดมาเลยครับทางด้านชิมุระปาดไปเสาสองเรียบร้อยครับโอ้โห คือเล็งแล้วนะครับแล้วตรงนั้นนี่แฮมิลตันครับวิ่งมาชาร์จ2-1ครับขึ้นนำอีกครั้งนึงครับการท่าเรือ
แต่เหนือสิ่งอื่น
ตัวแฮมิลตันวันนี้นี่ยังไม่มีลูกโป่งนะโอ้แต่ว่าดูดีนี่สวยมากครับ
ใช่ครับ
ทาเดลี่ให้นี่ทะลุมาครับชิมุระแล้วปาดโอ้โหตัวประกบฉัตรชัยอ่ะ ไม่ได้มองนะครับว่าด้านหลังของเขาเนี่ยมีแฮมิลตันนะครับ
คือมองแต่บอลนะครับมองแต่ตัวบอลแล้วก็ตัวจ่ายที่จะเปิดเข้ามาไม่ได้มองว่าแฮมิลตันอยู่ข้างหลังครับแล้วก็ tap in ลูกนี้เท้าซ้ายไม่เหลือ2ประตูครับขวา1ซ้าย1รอ
ปกรณ์วันนี้นี่ขวาผ่านตลอดเหมือนกันนะครับเปิดไปลูกนี้แล้วเลยเสาไกลจับไม่ดีโอ้โหคือเหมือนแฮมิลตันนะไปอลงกรณ์ครับไปทางขวาที่ทวิน ในกรอบเนี่ยมีแค่เบลนเนอร์นะครับแบบจังหวะนี้ลงมาเชื่อมอ้าวให้มาหลุดเหมือนกันทวินเปิดแล้วยิงโอ้โห อีกทีนึงเรียบร้อยครับ โอ้แต่ว่ามีล้ำหน้าขึ้นมาก่อนครับลอสเซมี่คาราบูเอครับ
แล้วได้ซ้ำเดี๋ยวดูครับล้ำไม่ล้ำโอ้โห
โอ้โหไม่ต้องตี VR ไม่ต้องเช็ค
ครับ
VR เลยนะครับ
แต่ก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินถือว่า
อ้าวแล้วยังไม่ต้องเตะเลยครับแม่ง้างหนักไปหน่อยผู้ตัดสินเป่าจบเกม 45 นาทีแรก45 นาที ขอนแก่นนะครับเปลี่ยนมาบุกจากซ้ายไปขวา ตามหลังอยู่1-2นะครับสำหรับทีมเยือน
ครึ่งเวลา
เควินวิ่งไปแล้วครับแต่ปฏิเลือกจ่ายช่องนี้บอลมาถึงเควินเปิดไม่ดีครับเปิดแล้วหลักตัวเองเนี่ย
ลุมาแล้วมันทะลักไปถึงครับ ที่จะวัดหักกลับมา
นะครับ พอโดนแขนมันก็เลยเนี่ยครับ กลายเป็นบอลออกหลังไปนะครับลูกเปิดด้วยซ้ายของเควินดีลมรำแล้วก็ชี้เป็นลูกจุดโทษครับ เนี่ยครับคือมันโดนแขนจริงนะครับแล้วก็แขนของฉัตรชัยเองก็ไม่ได้ชาเอาครับให้สัญญาแล้วครับ ทาเดลี่วิ่งมาแล้วครับแปรลูกนี้เรียบร้อยครับมุมซ้ายมือของตัวเองนะครับ หนีเป็น3-1ครับแล้วก็เป็นลูกที่4ของบาลอสทา
ยิง ประตูที่4ของเขาครับกับการท่าเรือในฤดูกาลนี้ มองให้เห็นเลยครับว่าจะไปทางซ้ายมือของตัวเองครับ แล้วก็ยิงไปมุมนั้นจริงๆ ขึ้นนำ 3-1 ครับการท่าเรือ กลายเป็นว่า เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับหลังจากนี้เป็นประตูที่46ครับใน บอลไทยลีกครับของ
อ้าวขอนแก่นมาจังหวะนี้มีโอกาสเอ้าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับโอ้อ้าวยังได้อยู่ คาราบูเอจิงลูกนี้ไปตรงตัวสุเมธีครับ แต่งเข้าซ้ายปั่นลูกนี้ไปตรงตัวครับโอ้โหตัวสำรองแล้วแทงมาลูกนี้ทวินตรงกลางปาดมาจับแล้วหาเหลี่ยมยิงด้วยที่เรียบร้อยโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้ยนึกว่า
ตรงนี้มุมกล้องไม่ชัดเจนล้ำไม่ล้ำไม่รู้แต่ว่าให้ออกมาอีกทีโอ้โหตรงนี้ก็เหมือนจะล้ำอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเข้าซ้ายหลุดเสาแรกครับ ดูครับสุเมธี ที่ยืนอยู่เปิดเสาแรก
กลายเป็นว่าท่าเรือได้ลุ้นแล้วยกมาลูกนี้หลุดเลยครับบาลอสทาเดลี่แตะหลบรวบจุดโทษครับโอ้แต่ว่าพอให้ตัวนี้นี่ยังไงก็ไม่ล้ำครับว่าทะลุมาจากแถว2ครับทาเดลี่
โอ้โห เราออกไปร่วมนี้ไม่โดนบอลเลยนะครับก็ชัดเจนคือเกมกับทางประจวบเขาก็ทำฟาวล์ในลักษณะแบบนี้มาก่อนแล้วนะครับทางจี
ที่เหลือนี่โอกาส3แต้มสูงมากครับทาเดลี่วิ่งมาลูกนี้มุมเดิมเลยครับโอ้โหจิรวัฒน์เดาถูกแต่ว่าแกยิงดีครับบาลอสทาเดลี่ครับหนีเป็น 4-1 ครับ
ถ้าจะแบบเป๊ะๆเลยครับกับ
นะครับสกอร์ 4-1 ครับ
แล้วก็น่าจะทำให้เกมนี้นี่ การท่าเรือกับ3คะแนน โอกาสสูงขึ้นมากๆเลยนะครับ
ขวางอยู่ 2-3 คนคืนกลับมาให้เควิน แล้วทำชิงลูกนี้บดินทร์หลุดมาบดินทร์ยิงเรียบร้อยครับ
โอ้โห
5-1ครับบดินทร์ผาลาครับโอ้โห
แล้วเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ประตูของการท่าเรือได้ตรงนี้เนี่ยมาจากการเข้าใต้ครับการท่าเรือ เนี่ยครับบอลหักมาแล้วทาเดลี่บอลแรกไม่ดีมันไปย้อนหลังแล้วพยายามจะแต่งไม่ยิงเองด้วยครับให้ธนาสิทธิ์ยิง อีกครั้งหนึ่งดาบสองของสุพนันท์
คืนกลับมาหาครับได้เปิดลูกนี้หลงสกัดเอาไปได้ครับ ธินกรอีกแล้วนะครับ หลุนมาอีกทีหนึ่งวรชิตให้ลูกนี้อาก็ธนาสิทธิ์หลุดมาธนาสิทธิ์เปิดไปเสาไกลได้โขกเรียบร้อยครับ6-1ธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วประตูนี้ส่งท่าเรือขึ้นนำจ่าฝูงครับ
เอาจนได้จริงๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้าจริงๆครับ บอลลงสวยครับวรชิตแล้วหักข้อตรงนี้ไม่ล้ำหน้าครับ ให้กับธนาสิทธิ์มอง โอ้มี 2-3 คนครับในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นธีรศักดิ์ได้ขึ้นโหม่งโดยที่สัมพันธ์อยู่ข้างหน้าไม่ดันได้ขึ้นนะครับสัมพันธ์
2ตัวสำรองครับธนาสิทธิ์เปิดให้ธีรศักดิ์โอ้แล้ววันนี้แนวรุกของท่าเรือครับทั้งคู่หน้า
ดีกว่านะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวส่วนขอนแก่นแพ้เกมนี้ก็ยังหยุดอยู่ที่6คะแนนเหมือนเดิมนะครับ